สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะ สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่1สิงหาคม 2568 เราเจอกันวันที่ตรงกับวันที่19กรกฎาคมในคลิปนี้เริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคลิปนี้เป็นคิวของคนที่เกิดในราศีมังกรหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่16มกราคมถึงวันที่12กุมภาพันธ์ ท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมังกรก็สามารถเข้ามารับชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับราศีมังกรในรอบปักนี้จัดให้อยู่ในกลุ่มมหาเฮงอันดับที่4ต้องบอกว่ามีเรื่องราวดีๆหลายๆอย่างโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหลายๆด้านแล้วก็ที่สำคัญมีโอกาสที่จะขยับขยายกิจการ ในส่วนของท่านที่เป็นเจ้าของกิจการส่วนท่านที่เป็นพนักงานบริษัททั่วๆไปดวงการงานในรอบปักนี้แม้จะมีปัญหาไม่ลงรอยกันบ้างแต่ด้วยความสามารถไหวพริบปฏิภาณก็จะนำพาให้คุณก้าวผ่านอุปสรรคปัญหาทั้งปวงได้สำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวสักครู่เราไปคุยกันนะครับก่อนอื่นท่านใดที่สนใจอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมก็สามารถที่จะทัก ID Line เข้ามาได้ตามตัวหนังสือที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะร่วมบุญสนับสนุนช่องพร้อมกับผมหมอกฤษณ์Surely ก็สามารถที่จะสแกน QR Code ตรงนี้เข้ามาได้เลยกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ราศีมังกรอันดับที่4รอบปักนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยสำหรับท่านใดนะครับที่อยู่ในลัคนาสถิตอยู่ราศีมังกรเข้ามาดูคลิปนี้ได้แต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม เริ่มเรื่องของการงานก่อนทางด้านการงานราศีมังกรในรอบปักนี้มีโอกาสขยับขยายเติบโตสำหรับท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวโดดเด่นกับคนที่อยู่ในกลุ่มงานด้านปั๊มน้ำมันงานประกันภัยคนที่ทำงานเป็นพยาบาลเป็นหมอเป็นแพทย์หรือท่านที่อยู่ในมูลนิธิต่างๆทั่วๆไปนะครับรวมถึงท่านที่กำลังจะเข้าศึกษาในกลุ่มงานสายสาธารณสุขทั่วๆไปเภสัชกรทั่วๆไปก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จในงานสายอาชีพประเภทนี้นะครับ ส่วนท่านที่เป็นพนักงานบริษัทห้างร้านในรอบปักนี้ดวงการงานแม้อาจจะมีเรื่องหนักใจมีเรื่องกลุ้มใจเกิดการทะเลาะกันไม่ลงรอยกัน มีความเห็นที่แตกต่างออกไปแต่สุดท้ายทุกอย่างก็จะลงเอยด้วยดีโดยอาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจความเชื่อถือในกันและกันเป็นบรรทัดฐานทำให้การงานของคุณก้าวต่อไปได้สำหรับคนราศีมังกรท่านใดที่ต้องการอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานในรอบปักนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าด้วยความที่คุณเป็นคนมีความรู้ความสามารถหากต้องการอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานสามารถทำได้และมีโอกาสประสบความสำเร็จโดยอาศัยไหวพริบปฏิภาณความสามารถของคุณเองจะเป็นใบเบิกทางที่ทำให้ชาวราศีมังกรก้าวผ่านอุปสรรคทั้งหลายเดินทางสู่ความสำเร็จได้ไม่ยากเย็น คนที่ทำงานทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นขับรถขับรากรรมกรแบกหามเรือกสวนไร่นาทั่วๆไปรอบปักนี้ดวงการงานท่านราศีมังกรต้องบอกว่าอาจจะได้ไม่ตามที่เราต้องการสักเท่าไหร่นักแต่ก็ยังมีความสุขกับงานที่เราทำก็ยังพร้อมที่จะไปต่อได้ก็ไม่ได้มีเหตุมีผลอะไรที่จะทำให้คนราศีมังกรอยากจะเปลี่ยนหรืออยากจะย้ายงานแต่โดยดวงชะตาหากไม่ต้องการจะย้ายงานคุณสามารถทำได้แล้วยังมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลช่วยเหลือส่งผลทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นักนะครับ เรื่องราวของการงานโดยสังเขปก็จะออกมาในรูปแบบนี้สำหรับท่านใดนะครับที่มีความรอบรู้ในเรื่องของเภสัชกรมีความรอบรู้ในเรื่องของคุณหมอพยาบาลแล้วจะออกมาเปิดทำธุรกิจส่วนตัวเป็นคลินิกนอกเวลาหรืออยากจะลาออกมาเปิดคลินิกเลยก็ทำได้และประสบความสำเร็จด้วยนะครับช่วงนี้คนไทยอาจจะกำลังเครียดเยอะนะครับก็เลยหามดหาหมอกันเป็นว่าเล่นเลยทีเดียวก็ต้องบอกว่าท่านใดที่จะออกมาทำธุรกิจประเภทนี้สบายใจได้ไม่มีปัญหาแต่ประการใดนะครับ อุปสรรคปัญหารอบปักนี้ชาวราศีมังกรก็จะไปเห็นเป็นเรื่องเดียวก็คือต้องระวังเรื่องของสุขภาพ ระมัดระวังเรื่องของอาการเจ็บไข้ได้ป่วยบริเวณช่องท้องกระเพาะอาหารลำไส้ไม่ค่อยจะสู้ดีอีกทั้งเวลากลางค่ำกลางคืนนะครับคนราศีมังกรจะเดินเหินไปทางใดก็จะต้องมีเพื่อนคอยติดตามไปด้วยจะดีหรือหากขับรถขับราไกลๆหลังพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วก็ควรจะหาเพื่อนหาฝูงไปด้วยจะดีที่สุดอย่าเดินทางเพียงลำพังเพราะดวงชะตาอาจจะมีเคราะห์มีอุบัติเหตุรุนแรงได้อาจจะถึงขั้นโรงพยาบาลแอดมิดฉีกขาดบาดเจ็บได้เพราะนั้นก็ต้องระวังนิดหนึ่ง ส่วนเรื่องราวความรักไม่ค่อยโดดเด่นครับในรอบปักนี้เพราะฉะนั้นแต่ว่าดวงไม่มีหย่าร้างนะเพียงแต่ว่าดวงความรักคนราศีมังกรอาจจะรู้สึกไม่หวือหวาเหมือนเมื่อก่อนบางคนอาจจะอยากครองตัวเป็นโสดหรือถ้ามีคู่อยู่แล้วก็อยากจะอยู่ไกลกันอยากจะต่างคนต่างอยู่มากกว่ารู้สึกว่ามันกวนใจจุกจิกหลายๆอย่างก็จะออกมาในรูปแบบนี้ ส่วนเคราะห์หามยามร้ายนอกเหนือจากสิ่งที่ผมพูดถึงนะครับอาการเจ็บไข้ได้ป่วยทางกายคนราศีมังกรก็มีบ้างตามฤดูกาลเท่านั้นแต่ก็ไม่ได้รุนแรงมากมายไปกว่านั้นนะครับ เหล่านี้จะเป็นเรื่องราวของการงานแบบภาพรวมๆโดยสังเขปคราวนี้เรามาว่ากันเกี่ยวในเรื่องของการเงินชาวราศีมังกรรอบปักนี้หากคุณต้องการอยากจะกู้แบงก์กู้ธนาคารบอกได้เลยว่าทำสำเร็จบริบูรณ์ดังที่คุณปรารถนาใครที่กำลังอยากจะเปิดคลินิกอยากจะเปิดร้านขายยาหรืออยากจะเปิดปั๊มน้ำมันอยากจะเปิดออฟฟิศทำขายประกันรอบปักนี้มีโอกาสดีๆถ้ากรณีมองหาแหล่งเงินทุนแหล่งเงินกู้อยู่เวลาเราเดินทางไปทำธุรกรรมทางการเงินมักจะได้รับโอกาสดีๆจากทางกลุ่มแบงก์กลุ่มธนาคารเขาพร้อมที่จะอนุมัติสินเชื่อให้หรือหากแม้เรามีธุรกิจอยู่แล้วแล้วยังขาดสภาพคล่องทางการเงินซึ่งก็ต้องเรียนว่าราศีมังกรอาจจะมีสภาพคล่องทางการเงินที่ไม่ค่อยดีหากต้องการอยากจะได้เงินมาสนับสนุนทำให้ธุรกิจมันไปต่อได้ราศีมังกรก็สามารถยื่นโอดีได้สบายไม่มีปัญหาแต่ประการใดนะครับโดยภาพรวมการกู้แบงก์กู้ธนาคารก็ถือว่าโดดเด่นซื้อบ้านซื้อรถก็ไม่ได้มีปัญหาทำได้ปกติทั่วๆไป เงินในระบบชาวราศีมังกรก็ต้องบอกว่าอยู่ในทิศทางที่ดีครับส่วนเงินนอกระบบเองราศีมังกรรอบปักนี้เป็นช่วงเวลาที่การเงินโชคลาภแวะเวียนมาหาโดยเฉพาะใครที่มีพ่อแม่ญาติพี่น้องที่ท่านล้มหายตายจากไปแล้วแล้วเผอิญเราฝันเห็นท่านไปทำบุญท่านแล้วฝันเห็นได้พูดได้คุยกันอันนี้มีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเสี่ยงโชคงวดวันที่1สิงหาคมนี้แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องเรียนว่าอยู่บนพื้นฐานของบุญกุศลเป็นหลักรอบบักนี้ราศีมังกรแนะนำการทำบุญเสริมดวงชะตาโดยการเติมน้ำมันตะเกียงหรือทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือหรือจะเป็นการปล่อยปลาหน้าเขียงตามกำลังอายุรวมถึงการบริจาคโลงศพให้กับมูลนิธิต่างๆหรือจะทำบุญด้วยการบริจาคปัจจัยซื้อเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลทั่วๆไปรวมถึงทำบุญถวายสังฆทานยาก็ได้ และก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับราศีมังกรก็คือหมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนา บุญกุศลเหล่านี้จะนำพาเรื่องราวดีๆมาหาชาวราศีมังกรในงวดวันที่1กรกฎาคมนี้แน่นอนนะครับ หลังจากที่ชาวราศีมังกรทำบุญสุนทานแล้วหากต้องการอยากจะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอความเป็นสิริมงคลโชคลาภรอบปักนี้ราศีมังกรเน้นไปที่สายมูเป็นหลักนะครับส่วนทิศมงคลนำโชคจะมี2ทิศก็คือทิศเหนือและทิศใต้ท่านใดที่อยู่ใน2ทิศนี้ต้องการอยากจะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็สามารถเข้าไปกราบสักการะบูชาได้แต่จะเน้นเป็นในส่วนของสายมูเป็นหลักนะครับก็คือขอพรจากองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับหรือจะเป็นองค์ปู่องค์ดำแสนสิริจันทราหรือจะเป็นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์รวมถึงองค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาก็ได้หรือหากแม้นอยู่แถวภาคใต้ก็ไปขอกับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ก็ได้เช่นเดียวกันหรือจะเป็นที่สะพานสังฮีนะครับก็จะเป็นองค์เจ้าแม่อยู่ที่สะพานสังฮีหรือจะเป็นองค์พระพิฆเนศนะครับที่ หรือจะเป็นองค์พระพิฆเนศนะครับที่แยกห้วยขวางก็ได้เช่นเดียวกันท่านใดสะดวกตรงไหนอย่างไรก็แวะเข้าไปได้เลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเอ่ยมาจะเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือเกื้อกูลให้ราศีมังกรสมบูรณ์และก็บริบูรณ์ได้ดังที่ใจปรารถนาส่วนว่าจะถูกมากถูกน้อยถ้ามองตามดวงชะตาเนี่ยน่าจะเป็น3ตัวหน้า3ตัวบนหรือจะเป็น3ตัวท้ายนี่อันนี้บอกเลยว่าชัดเจนมากๆแต่ถ้าเป็นรางวัลราศีมังกรรอบนี้อาจจะเป็นรางวัลที่4ที่5ประมาณนี้นะครับ เมื่อคนราศีมังกรทำบุญสุนทานแล้วสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคราวนี้เราก็มาดูกันสิว่าเรื่องราวของดาวคู่มิตรเลขมงคลวันที่เวลาสถานที่เป็นอย่างไร สำหรับทิศมงคลก็คือเหนือและก็ใต้นะครับส่วนดาวคู่มิตรจะเป็นผู้หญิงผอมสูงผิวขาวอายุไม่น่าจะเกินสัก40ปีคนนี้เป็นขาจรมาจากทางทิศตะวันออกกรณีเราจะเสี่ยงโชคกับแผงประจำราศีมังกรก็ควรจะดูผู้หญิงที่มีลักษณะแบบนี้ตลอดถึงวันที่เวลาสถานที่จะดีมากๆเลขมงคลนำโชคนอกเหนือจากอายุของญาติผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านล้มหายตายจากแล้วเราฝันเห็นท่านแล้วคนราศีมังกรจะมีเลขมงคลนำโชคดังนี้ก็คือเลข0 1 3แล้วก็78นะครับเป็นเลขมงคลนำโชค วันที่ที่เหมาะสมในการจะเสี่ยงโชคก็คือ27 28 30 31แล้วก็วันที่1เวลา 8:13 น. 13:13 น. 17:17 น.และเวลา 18:17 น.สถานที่ที่เหมาะสมในการจะเสี่ยงโชคของชาวราศีมังกรรอบปักนี้ก็คือหน้าธนาคารหน้าโรงพยาบาลในวัดที่เดินทางไปทำบุญหรือจะเป็นเทวสถานแหล่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วๆไปหน้ามูลนิธิทั่วๆไปก็ได้นะครับหรือหากแม้นเรามีโอกาสได้เดินทาง ไปทำบุญล้างประชงประชาแล้วมีคนไปสายลอตเตอรี่อยู่ตรงนั้นราศีมังกรก็สามารถที่จะเสี่ยงโชคตรงนั้นได้เช่นเดียวกันหรือจะเป็นหน้าปั๊มน้ำมันก็ได้นะครับสถานที่เหล่านี้จะเป็นสถานที่ที่เป็นมงคลเวลาจะเสี่ยงโชคแล้วมักจะมีโอกาสดีๆดวงชะตาจะผูกพันจะมีสิ่งดีๆปรากฏขึ้นเพราะฉะนั้นลองดูนะครับว่าสถานที่รวมถึงเวลาวันที่นะครับมันจะแมทกันหรือเปล่านะครับเป็นประมาณนี้ เหล่านี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาแบบรวมๆให้กับคนที่เกิดในราศีมังกรมหาเฮงอันดับที่ 4 ประจำวันที่ 1 สิงหาคมกับผมหมอ กฤษณ์ Surely เอาละครับก่อนจากกันไปสำหรับท่านใดที่ต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตาของตัวเอง ก็สามารถที่จะ add ไลน์ ID เข้ามาได้ที่ตัวหนังสืออยู่ตรงนี้ หรือต้องการอยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถสแกน QR Code ตรงนี้เข้ามาได้เลยสำหรับราศีมังกรวันนี้ลากันไปแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับราศีถัดไปมีความสุขมากๆลาไปแล้ว สวัสดีครับ